ทำยังไงที่นั่งสมาธิที่ขาคุณจะอยู่สองสองโลกพร้อมกัน คือโลกวิญญาณ กับโลกวัตถุ พูดง่ายๆทางโลกและทางธรรม เวลาคุณอยู่ในอัลฟาเดี๋ยวให้ดูนะตรงอัลฟาตรงกลางเลยสีเขียวเห็นไหมซูมให้เขาดูหน่อย เอาเวลาคุณอยู่ในอัลฟาขึ้นสมองอัลฟาจำไว้นะ ขึ้นสมองอัลฟาตรงนี้นะ มันคือ center center หมายความว่าอะไร center หมายความว่าตรงกลางระหว่างโลกวิญญาณกับโลกวัตถุคนส่วนใหญ่ทั้งชีวิต ใช้อยู่แค่โลกอะไรวัตถุทำให้เขาไม่เคยรู้เรื่องจิตวิญญาณเลยแล้วคุณรู้ไหมว่าคุณสั่งทุกอย่างจากโลกวิญญาณ เพราะจริงๆคุณก็คือวิญญาณ ที่มาใช้ร่างกายนี้ชั่วคราว จริงๆตอนนี้คุณก็ไม่ได้อยู่ในโลกวัตถุนะตอนนี้คุณอยู่บนสวรรค์ที่ไหนสักแห่งหนึ่ง คุณแค่มาคิดว่าตัวเองฝันอยู่คุณกำลังฝันอยู่นะเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยคุณเหมือนฝันอยู่เนี่ยพวกทุกอย่างเนี่ยจากนักวิทยาศาสตร์พิสูจน์มาแล้วเนี่ยคือมันไม่มีมันเป็นโลกภาพลวงตาไอน์สไตน์ยังบอกเลย มันเป็นภาพลวงตาพระพุทธเจ้าก็บอกเหมือนกัน แล้วจริงๆก่อนพระพุทธเจ้าเขาก็มีรู้กันมาแล้วนะครับว่าโลกนี้มันคือโลกมายา พูดง่ายๆคือคุณเป็นผู้แก่กล้าด้านทั้งโลกและทางธรรม มันเท่ไหมอ่ะ
ไม่ต้องไปโกนหัวก็ได้นะ
ใช่ไม่ต้องไปโกนหัวคุณเป็นผู้ คุณคือยืนจำเข้าใจเปล่าว่าคุณกำลังยืนอยู่ ระหว่างกลาง center ไง ระหว่างกลางระหว่าง ทางโลกและทางธรรมคนส่วนใหญ่ที่ไม่เคยฝึกไม่เคยฝึกลงอัลฟาไม่เคยฝึกลงเตต้าอย่างที่ผมสอนในในแบบที่สมสอนมาเรื่อยๆตั้งแต่พลังจิตมหาปัญญาแบบของซิลวานะส่วนใหญ่ แค่ลงไปนะนิดเดียวอ่ะแค่แค่ขึ้นสมองต่ำลงไปนิดเดียวเขาก็หลับแล้ว
อืม
ก็คือไม่มีสติละ คนส่วนใหญ่พออยู่อัลฟาก็ไม่มีสติละหลับแล้ว ทำไม แล้วมันทำไม เพราะว่าเขาจะใช้ประโยชน์ตรงนั้นไม่ได้สิ่งที่เราสอนคือคุณลงไปอยู่อัลฟา แล้วยังมีสติอยู่ คุณสามารถ เลือกว่าจะเอาอะไรได้ คุณสามารถสั่งการ เนื่องจากอยู่ในโลกวิญญาณแล้วนี่เพราะคุณสร้างทุกอย่างจากโลกวิญญาณอยู่แล้วจำไว้ คุณสร้างทุกอย่างจาก spirit spiritual เพราะฉะนั้นในเมื่อคุณสื่อสารกับมหาปัญญาอยู่แล้วในมหาในในในคลื่นสมองอัลฟา คุณก็ create คุณก็ create ว่าอยากได้อะไรคุณอยากคุณอยากจะให้โลกมาเป็นแบบไหนคุณอยากจะสั่งจิตคนแบบไหน อยู่ที่นั่นก็ทำตอนนั้นซะแต่คนส่วนใหญ่ทำไม่ได้ไงเพราะว่าคนใหญ่ๆที่ไม่เคยฝึกก็หลับไปเรียบร้อยแหละข้อหนึ่งนะเมื่อกี้นี้ให้ไปแล้วนะข้อหนึ่งคือถ้าคุณอยากทำเงินล้านคุณจะต้อง นั่งสมาธิลงถึงอัลฟา
อืม
ลงถึงอัลฟาบ่อยๆสร้างจากอัลฟาบ่อยๆข้อสองคือถ้าอยากจะยิ่งเจ๋งขึ้นข้อสองอยู่เทต้าเลย คราวนี้ advance เนี่ยถึงมีสัมผัสที่เจ็ดขึ้นมาไงข้อสัมผัสที่เจ็ดที่จะบอกที่จะที่จะสอนเนี่ยนักวิทยาศาสตร์ confirm แล้วว่าใน เอ่อถ้าคุณจะทำการที่จะ remote view ก็คือ ตาทิพย์ไงเห็นจากทุกที่ได้เห็นทุกที่ได้เห็นเห็นสามารถ remote view ไปว่า ลูกค้าคนนี้ มีปัญหาอะไร ต้องการอะไร อะไรที่เป็นประเด็นใหญ่สำหรับเขา หรือถ้าคุณจะซื้อของคุณสามารถรู้เลยว่าคนคนนี้จะยอมลงมาถ้าผมจะซื้อบ้านตอนนี้ยังซื้อบ้านอยู่ที่อเมริกาจะ remote view ไปเลยว่าคนนี้จะลงต่ำได้ที่ที่เท่าไหร่ เราจะได้ไม่ต้องจ่ายแพงเกินไปถูกปะถ้าคุณจะซื้อที่ดินที่ไหนริมแม่น้ำเจ้าพระยาคุณจะต้องรู้ว่าเขาจะลงต่ำมาได้แค่ไหน เราจะได้ไม่ จ่ายเงินเยอะเกินไปหรือไม่จ่ายต่ำเกินไปจนคนอื่นเอาไปได้ เข้าใจไหม นี่มันก็คือรีโมท คุณจะต้องอยู่ในคลื่นสมองเทต้า ต่ำกว่านี้ remote influence remote remote influence ก็คือการสั่งจิต ล่วงหน้าเอ่ออันนี้เป็นโน้ตของผมคร่าวๆยังไม่ได้เป็นสไลด์นะครับแต่ว่าให้คุณดูคร่าวๆว่าผมเตรียมงานมาเยอะขนาดไหนจะไม่บอกเรามันมีตั้งสามสิบกว่าหน้าแล้วตอนนี้ อ่ะเสริมดูนะสรุปคลื่นหมอนสำหรับแต่ละโปรเจกต์คลื่นสมองสำหรับแต่ละโปรเจกต์ผลลัพธ์ที่ต้องการถ้าคุณอยากได้ผลลัพธ์แบบไหนอ่ะคลื่นสมองอัลฟา อ่าฟังนี้สิบ สิบจุดหนึ่ง สิบจุดห้ารอบต่อวินาทีนะครับ สิบจุดห้ารอบเป็นสะพานระหว่างจิตสำนึกกับจิตใต้สำนึก อ่าคุณก็อยู่สองข้างอ่ะอย่างที่ผมบอกคุณที่อยู่สองจิตใต้สำนึกก็คือโลกวิญญาณนั่นแหละโลกวิญญาณโลกจิตวิญญาณ คุณก็ขาอยู่สองข้างเลยคุณควรจะใช้ชีวิตขาอยู่สองข้าง ระหว่างอยู่บ่อยๆอยู่ในระหว่างวันเนี่ยคุณอยู่อัลฟาบ่อยๆคุณจะสั่งการมาจากโลกวิญญาณ คุณจะเหมือนกับจับมือกับมหาปัญญา shake hand กันแล้วก็สั่งการมาจากโลกวิญญาณแล้วที่เหลือก็กลับมาเป็นสภาพที่คุณต้องการ มันยกตัวอย่างนะคุณรู้ไหมว่าในคอร์สเนี่ยผมจะสอนคอร์สสัมผัสที่เจ็ดนะจะสอนแบบนี้ก็คือว่า ปกติแล้วเนี่ยคนเวลามันจะแก้อะไรเนี่ยมันไปแก้ทางปลายเหตุ เข้าใจป่ะแก้เหมือนกับประมาณว่าคอมพิวเตอร์มันออกมาแล้วสมมตินี่คือคอมพิวเตอร์นี่คือคอมพิวเตอร์เครื่องหนึ่ง มันออกจากเลงมันออกมาจากนึกภาพนะนึกภาพมันมีสายพานการผลิตมาตุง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 แล้วก็มาอันนี้เป็นกองเลยเพียบเลย คราวนี้เนี่ยคุณบอกว่าอ้าวมาดูละเฮ้ย หนักไป หนักไปจอเล็กไปไอ้จอใหญ่ไปอะไรก็ตามจอเล็กไปเอาจอเล็กไปส่วนใหญ่เป็นจอเล็กไปจอเล็กไปหนักไป มาค่อยๆแก้เอามาแก้ทุกอันเลยออกมาแล้วสามพันสามหมื่นอัน มานั่งแก้ทีละอันทีละอันอ่ะทุกคนมาช่วยกันช่วยกันอ่ะมันก็คิด logic ไงคิดตรรกะไงทุกคนมาช่วยกันอ่ะเร็วไป recruit คนมาสามหมื่นวิศวะมามาช่วยกันมาคือสามหมื่นเทื่องอ่ะช่วยกันเหนื่อยเหนื่อย นั่นคือคนแก้ชอบแก้ปลายเหตุ เวลาเวลาคุณแก้ที่ต้นเหตุในแบบจิตวิญญาณก็คือคุณ กลับไปคุยตามสายพานนั้นกลับไป ไอตัวดีไซเนอร์อยู่ไหน
อืม
ก็คุยกับเขา ดีไซเนอร์อันต่อไปนะ กลับมาเป็น แบบนี้นะติดๆเสร็จแล้วก็ถูกแก้มาจากตรงโน้นเลย กลับมาก็ perfect ที่ปลายเหตุ
อ่า
เวลาคุณข้อสองที่จะให้ไปนะเขาช่วยเขียนให้เขาหน่อยเมื่อกี้ข้อหนึ่งคืออะไร ข้อสองคือ เวลาคุณ ตั้งสมาธิแก้ทุกอย่างที่ต้นเหตุต้นเหตุคือจิตวิญญาณข้อสามต้นเหตุ คือจิตวิญญาณทุกอย่าง เพราะฉะนั้นไม่ว่าคุณป่วย ไม่ว่าคุณป่วยอะไรมาจากโลกวิญญาณทั้งนั้น จริงอันนี้จริงมากเลยนะผมไม่อยากจะพูดอะไรคนส่วนใหญ่ไม่จะบางคนเป็นมะเร็งบางคนเป็นอัมพาตบางคนเป็นอะไรเงี้ย ไปแก้ที่โลกจิตวิญญาณหาย มีคนบางคนที่จะต้องตัดขาตัวเอง ไปแก้ที่โลกจิตวิญญาณ อยู่ได้อีกยี่สิบปี มีเรื่องแบบนี้เยอะมาก กลับไปแก้ที่ต้นเหตุ ทุกอย่างเพราะฉะนั้นความสัมพันธ์ของคุณที่มันมีอะไรไม่ดี หรือว่าอะไรก็ตามกลับไปแก้ที่ต้นเหตุสื่อสารกับเขาทางจิต นะครับบางคนอาจจะถ้าแก้ปลายเหตุคือคนมันคิดตรรกะไงมันก็จะคิดสมองซีกซ้ายอย่างเดียวมันก็บอกว่า ก็ต้องไปคุยกันสิ มีอะไรก็นั่งคุยกันแก้ปัญหาด้วยกัน ส่วนใหญ่จะทะเลาะกันเพิ่ม <laughs> ใช่ไหมใช่ไหมเราใช่ไหมเราไม่ไอ้ยิ่งคุยแหละผมบอกได้เลยนะยิ่งคุยกันเยอะๆเพิ่มปัญหาอีกประชุมก็เหมือนกันนะยิ่งประชุมเข้าไปปัญหาก็เยอะเพิ่มขึ้นทำไมทำไมรู้ป่ะไอ้คนที่ประชุมอ่ะมันเคยเดินออกจากห้องประชุมแล้วรู้สึกปัญหาถูกแก้ป่ะ
เพิ่มปัญหา
ไม่หรอกส่วนใหญ่คนก็บอกโยนโยนปัญหาเข้ามาเพิ่มนี่เวลาประชุมมันเยอะนะก็เออส่วนใหญ่แจ้งนั่งประชุมทั้งวันไม่เคยไม่ได้ผลอะไรทั้งสิ้น ผมประชุมกับมหาปัญญาอย่างเดียว ประชุมกับมหาปัญญา ประชุมยังไง เออเอานี้แก้นะอันนี้เอาแบบนี้เนี่ยเอาแบบนี้เอานี้เอาแบบนี้ปุ๊บเสร็จแล้วถูกแก้มาจากต้นทาง แล้วก็ออกมาเพราะทุกอย่างมันคือ โลกจิตวิญญาณคือต้นทางของทุกสิ่ง ปลายทางของทุกสิ่งคือโลกวัตถุ เข้าใจปะปลายทางของสิ่งคือโลกวัตถุแปลว่าถ้าแก้โลกต้นทางสิจ๊ะไปแก้ที่ปลายทางทำไมแก้ปลายทางมันเหนื่อยมนุษย์ชอบแบบนี้ดรโจดิสเพนซ่ายังพูดอย่างนี้เลยคือมนุษย์มันชอบเป็นแบบนิวตันนะนิวตันฟิสิกส์อ่าเราตอนนี้เราอยู่กับโลกควอนตัมฟิสิกส์ควอนตัมฟิสิกส์คือ อธิบายจิตวิญญาณอธิบายสิ่งที่พระพุทธเจ้าพูดอธิบายสิ่งที่มหาปัญญาเอ่อที่คนที่เก่งระดับตรัสรู้อ่ะพูดพระเยซูเต๋า พูดกันอธิบายสิ่งนั้นแต่ว่านิวตันก็คือคิดว่าโลกมันคือเครื่องจักรกลอันหนึ่งใช่ไหมนิวตันฟิสิกส์ก็คือถ้ามึงจะแก้มึงต้องแก้เอาเครื่องจักรกลแก้หรือทุกอย่างมันมาอยู่แล้วมันเป็นทุกอย่างเดาได้หมดแก้เออนั่นแล้วเพราะฉะนั้นก็คือเอาวัตถุไปแก้วัตถุ เห็นไหมมันถึงหนืดไงมันถึงมันเป็นมันเป็น dense แล้วมันเป็นมันมันผลิตออกมาเรียบร้อยแล้ว เหมือนน้ำแข็งมันเน่าแล้วจะให้ไปให้เป็นน้ำแข็งอีกมันก็ต้องกลับไปเป็นโลกไอ้น้ำก่อนนะหรือแล้วตกผลึกออกมาเป็นใสๆอีกรอบนึงใช่ไหมถูกเรียกว่าน้ำเข้าใจปะน้ำแข็งน้ำแข็งมันแบบอะไรอะมันตกผลึกมามาสมมติว่าน้ำแข็งที่มันอ่ามันติดติดไอ้มลภาวะมาติดอะไรมามันตกผลึกออกมาจนแข็งแล้วเป็นน้ำน้ำสกปรกแล้วมันน้ำแข็งที่สกปรกแล้วมันจะไปแก้ตรงนั้นก็สายไปแล้วก็กลับไปโลกวิญญาณก่อนให้มันระเหยขึ้นไปก่อนแล้วลงมาอีกรอบนึงประมาณนั้นนะครับ
เดี๋ยวอยากให้ไปเรียนนะคะ คอร์สที่เอ่อจะกำลังจะเปิดและเป็นคอร์สสอนสด ที่อาจารย์จะเริ่มสอนวันที่เจ็ดเดือนเจ็ดเนี่ย พลังจิตสัมผัสที่เจ็ดอันเนี้ยคุณเอาไปสอนได้ แล้วก็ spiritual leader คุณกลายเป็นผู้นำทางจิตวิญญาณที่ที่มีข้อมูลที่ยอดเยี่ยมอ่ะ
ใช่
ที่ถูกต้องอ่ะ
ใช่
แล้วคุณเอาไปสอนแล้วคุณไม่ต้องมากลัวเลยนะว่าใครจะต่อต้านคุณเพราะเรื่องพวกนี้เป็นวิทยาศาสตร์ที่รับรองที่
ใช่ ใช่
proof มาแล้ว
คนที่ฟังดีๆนะผมเพิ่งนึกได้เพราะมันจะมีคน
อืม
คนประเภทที่ว่าไม่ค่อยยังยังเรียนอะไรอะ
อืม
ยังเรียนวิทยาศาสตร์ไม่ค่อยก้าวหน้า
อ่า
เขาก็จะมาบอกว่าโอ้ยลัทธิจักรวาล
เออ
อะไรแบบเนี้ย
เชื่อมจิต
คุณ คุณก็คิดอันนั้นพี่ไม่แน่ใจนะเดี๋ยวจะเชื่อมจิตนี่พี่ไม่ไม่ยุ่งดีกว่าแต่ว่าไอไอไอแต่ที่คือคุณพอคุณได้ความรู้พวกนี้เนี่ยคุณก็จะรู้ว่า
<laughs> อ๋อ เออ อือฮึ
อ๋อ วิทยาศาสตร์เรารู้ก้าวหน้ากว่าเขา
อืม
คนที่มาบอกว่าโอ้ยลัทธิจักรวาลเขาก็เหมือนกับว่าฉันรู้ว่าโลกกลมเขายังนึกว่าโลกแบนอยู่เลย
นะ
เก็ตป่ะคุณจะได้ไม่ต้องเสีย self ไง
อื มอืม
คุณก็จะได้ไม่ต้องแบบโอ้โหคนนี้มาด่าเรามันคุณก็แค่คิดว่าอ๋อก็ยังมีคนคิดว่าโลกแบนอยู่นะ
อ่า
วิทยาศาสตร์เขายังอยู่ป สี่ อยู่เลย
เออ
นะเรารู้ไปควอนตัมฟิสิกส์แล้วเราแบบรู้เรื่องพวกนี้แล้วเรื่องพวกนี้เป็นเรื่องธรรมดาแล้วนะครับเรื่องจิตวิญญาณควอนตัมฟิสิกส์เป็นวิทยาศาสตร์ที่ที่อธิบายเรื่องจิตวิญญาณเพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาคุณเรียนกับผมเนี่ยคุณจะได้ความรู้ตกหล่นความเอ่อความรู้พวกนี้ไปเรื่อยๆนะครับผมไม่ได้เน้นวิทยาศาสตร์มากนะแต่ว่ามันมา
<laughs> อ่า อืม
base มาจากวิทยาศาสตร์มันคือพื้นฐานมาจากวิทยาศาสตร์แต่ผมไม่อยากจะให้คุณเบื่อเกินไปหรือว่างงหรือว่ามัน
ใช่ใช่ อืม อืม
ลืม how to ไปเลยนะครับไม่รู้จะ how to อยู่ตรงไหนเพราะมีเรียนวิทยาศาสตร์เยอะเกินไปก็มีแบบมีคอร์สแบบนั้นนะแต่ผมไม่ค่อยอยากสอนแบบนั้นไงเพราะฉะนั้นเนี่ยลงสองอันเลยเป็นราคาเท่าไหร่
สามหมื่นเจ็ดพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบเจ็ดบาท
เพื่อนๆชอบความรู้ดีๆแบบนี้อย่าลืมกด subscribe ใน YouTube ก็กดกระดิ่งด้วยนะครับจะได้แจ้งเตือนถ้าใน Facebook ก็ follow แล้วก็กด see first นะครับแล้วผมจะได้ส่งความรู้เจ๋งๆให้คุณตลอดเวลาแล้วเราเจอกันนะครับผมบัณฑิต อึ้งรังษีสวัสดีครับ